วันนี้เดินทางมากราบไหว้ พระธาตุเมืองหินนะครับ มากราบหลวงปู่ศิลา ที่อำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ หลังจากที่เดินทาง ว่าจะไปไหว้หลวงปู่ที่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ แต่ปรากฏว่าหลวงปู่ได้มาอยู่ที่ ธรรมอุทยานนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เลยติดตามหลวงปู่มานะครับ จากวัดพระธาตุหมื่นหินมาที่ ธรรมอุทยานก็ประมาณ หกสิบ กว่ากิโลนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับที่มารอส่งน้ำหลวงปู่ ด้านใน ธรรมอุทยานก็จะมีรูปปั้นพระยานาคนะครับ เอาไว้ให้ประชาชน กราบไหว้ขอพร รวมถึงจะมีท้าวเวสสุวรรณนะองค์แดง
นะเมื่อก่อนเขาเก็บภาพอยู่ สาธุเทวดานะขอให้ดูหน้าไปนะว่าคนที่
ใครที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้บารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ขอให้ท่านมีความสุขร่ำรวยตลอดไปนะครับ